มา
ไม่มาค่ะวันนี้อยู่พม่า
พม่า
ใช่ไป <laughs> ไปสายมูเตรู
พูดจริงพูดเล่น
อ๋อ
เมียอยู่พม่าเหรอ
นิดนึงนะครับตึงๆนิดนึงนะ โอเค อ่ะเราเห็นอะไรมากขึ้นจากจุดเล็กๆนะ เนี่ยเนี่ยทั้งหมดนี่คือ คือมดลูกนะ
อืม
ไอเนี้ยที่เนื้องอกช่างที่เราว่าอ่ะอันนี้ก็ช่างมันละ ถ้าตราบใดที่เราไม่มีเลือดออกไม่ได้ปวดท้องไอ้พวกพวกนี้มันก็อาจจะโตขึ้นมาคงไปเรื่อยๆแต่ตราบใดที่ที่เรายังโอเคอยู่เราก็ไม่ต้องยุ่งมันนะครับนี่คือเนื้องอก
อืม
เนื้องอกแล้วยิ่งพอยิ่งท้องโตขึ้นเนี่ยการดูตัวเนื้องอกมันจะยิ่งมันจะยิ่งไม่ชัดเพราะว่ามันจะถูก เบียดออกไปนะครับ
อืม
เราก็จะ pay attention ตรงที่การถุงการตั้งครรภ์แล้วก็ตัวเด็กนี่เป็นหลัก ถ้าจากถ้าจากประจำเดือนเรา หมายถึงถ้าใส่ประจำเดือนไปวันนี้เราคือหกวีคสามกว่า นะครับ
อันนี้มันจะได้ยินเสียงหัวใจยังไง
อาจจะได้เดี๋ยวดูก่อนว่ามัน power มันจะแรงพอไหมตรงนี้เดี๋ยว
อืม
อย่างเนี้ยจุดนี้คือเป็นตัวเด็ก จุดนี้คือถุงอาหารจุดขาวๆตรงนี้ครับคือตัวเด็กแต่คราวที่แล้วที่เราเห็นจุดดำๆนั่นคือนั่นคือไอ้ตรงนี้นะ
อืม
จากจุดดำๆเล็กๆคราวที่แล้วโตขึ้นมาเท่าตรงนี้ละ
อ๋อ อ๋อ
นะครับโอเค
อืม
แล้วไอ้จุดดำๆเนี่ยมันไม่ได้ตอนแรกมันไม่ใช่ตัวเด็กใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับมันคือถุงการตั้งครรภ์ที่เราบอกว่ามันน่าที่ผมบอกว่ามันน่าจะเป็นถุงการตั้งครรภ์แหละเพราะว่า
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ไอ้ไอ้ไอ้ภาพ area โดยรอบของมันเนี่ยมันเป็น character ของของการตอบสนองที่เป็นเรื่องของการตั้งครรภ์
อ๋อ
วันนี้โอเคคราวที่แล้วนี่แค่ใช้ใช้สมมุติฐานจากสิ่งที่เห็นจากประสบการณ์แต่อันนี้คือเป็นเป็นความเป็นจริงเลยคือนี่คือหนึ่งนี่คือถุงการตั้งครรภ์ ตรงนี้คือถุงอาหารตรงนี้คือตัวเด็กนี่เป็นการ confirm ว่าเป็นการตั้งครรภ์ที่อยู่ในโพรงมดลูกนะอันนี้ท้องจริงนะไม่ใช่ท้องหลอกๆแล้วนะท้องจริงๆแล้ว
อืม โอเคนี่คือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
ใช่ครับนี่ท้องแน่ๆละนะครับแล้วเป็นการตั้งครรภ์ที่อยู่ในโพรงมดลูกนะครับ ผมก็จะขยายเขาขึ้นมาดูนะ เต้นแบบแผ่วๆไม่ถึงร้อยเนี่ยอย่างเงี้ยไม่สวยละนะครับ
อืม หกวีคถ้าเต้นร้อยยี่สิบกำลังดีฮะหัวใจ
อ่า ใช่ครับตรงนี้ครับกำลังดีครับ
แล้วอย่างนี้ต้องเป็นห่วงเรื่องตัวไอ้เนื้องอก
เนื้องอกอย่างที่ผมบอกว่าถ้าตราบใดถ้ามันยังไม่ได้มี